ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเบิ่งป่าดอกกระเจียวคุณยาย เพิ่นปลูกไว้ได้กินเพิ่น ส่วนอันนี้ก็ป่าหน่อไม้แล้วซั่นตั่ว ป่าหน่อไม้คุณยาย อยู่นาเด้นี่ค่ะ อยู่โคก แล้วจงป่าเราไว้อยู่ดอนหนึ่งเอาเจาะอยู่นี่นะคะ ต้นบักมีโอ้ต้นมีแล้วใหญ่แล้ว นั่นก็หน่อไม้ไผ่เลี้ยงแล้ว คนขายซุมื้อเด้อพี่น้องของเราน่ะ คนขายซุมื้ออีหลีค่ะ พุ่นน่ะเราขึ้นน้ำแล้วเราคนขายซุมื้อ พุ่นนะคะ พามาเลาะป่าคุณยาย นั่นมันต้นบักสีดาเพิ่น ต้นบักสีดาบักขามเทศบักตะกบต้นแคหยังเรานะบ่ ผักคุ้ม บักเขียบ บักบวบหยังเราแน่บุค่ะ คุณยายก็ได้พุ่น ผักหวาน